เลือกสื่อให้ถูกกับบารมีเก่า หลวงพ่อทูลสอนว่า พระไตรปิฎกเป็นหลักปัญญา แต่คนไม่เอามาปฏิบัติ ธรรมะอ่านทั้งวัน สวดทั้งวัน แต่เอามาปฏิบัติไม่ได้ ของกินมีอยู่ในมือ แต่ไม่เอา ขอนำข้อมูลบางส่วนที่หลวงพ่อทูลเรียบเรียง เรื่องจากพระไตรปิฎกมาอธิบายในเชิงปฏิบัติ ดังนี้
นี่การฝึกใจตัวนี้เป็นเรื่องใหญ่ตัวนี้ การปฏิบัติถูกทำนั้นถูกจริง แต่อีกเรื่องหนึ่งที่จะอธิบายให้ฟังว่า ผู้จะบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ใช่เรื่องธรรมดาธรรมดา มันเป็นอุบายธรรมที่สำคัญมาก ที่จะมีความต่อเชื่อมกันกับบารมีใหม่กับบารมีเก่าที่เรามีอยู่ต่อกัน ถ้าเราไม่รู้วิธีสร้างบารมีมาในอดีตแล้วเนี่ย จะไม่เชื่อมกันไม่ได้ ยากจะเชื่อมกันได้ ยกตัวอย่างเช่นว่า การสร้างบารมีใหม่เพื่อเสื่อมบารมีเก่าเสื่อมอย่างไร ยกตัวอย่างว่าในสมัยหนึ่ง <coughs> มีพระราชาองค์หนึ่ง ในวันนั้นเป็นวันนักขัตฤกษ์ที่ท่านจะออกไปเที่ยวชมชนบทบ้านเมืองต่างๆ ในวันนั้นพระราชาก็เหมือนกับแต่งตนแต่งตัวเต็มยศก็แล้วกัน เครื่องหอมเครื่องปรุงต่างๆเต็มตัวก็แล้วกัน นี่การเดินทางขี่ช้างไปนั้น ในวันนั้นมีอากาศร้อนจัด อากาศร้อนมาก เหงื่อไหลโสมตัวโสมหน้า พระราชานั้นก็ผ้าเช็ดหน้านั่นแหละ เนี่ยผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ก็จะมาเช็ดหน้าแต่อบด้วยกลิ่นหอมกลิ่นจันทน์ด้วยกันทั้งนั้นเลย หอมอบอ้าวทั้งหมด แต่เมื่อผ้าเช็ดหน้าผืนนั้นมาถูกเหงื่อถูกไคลของตัวเองแล้วเนี่ย อีกไม่นานนัก กลิ่นนั้นจะออกมาจากผ้าผืนนั้น กลิ่นจันทน์กลิ่นหอมต่างๆก็หมดไป เพราะเหงื่อไคลต่างๆมันกลบไปหมดแล้ว คือสกปรกโสโครก ก็มานึกขึ้นนะ เอ๊ะ ผ้าผืนนี้แต่ก่อนมันหอม แต่บัดนี้ผ้าผืนนี้มันสกปรกโสโครกเป็นเพราะอะไร เพราะเหงื่อไคลของคนของตัวเราออกมาติดผ้าตัวนี้ ท่านจะเกิดความตั้งมั่นเลยทีนี้ ความตั้งมั่นขึ้นมาเลยความเชื่อมั่นว่าสังขารร่างกายของเราเนี่ยเป็นสิ่งสกปรกโสโครก นี่คือความเห็นเกิดมาง่ายๆ เพราะเห็นตัวอย่างว่าผ้าเช็ดหน้าผืนนี้มันได้เป็นบอกเหตุแล้วว่า เอาไปเช็ดเนื้อตัวที่ไหนมา เนื้อตัวทั้งหมดเป็นของสกปรกโสโครกทั้งหมดแล้ว ออกถูกผ้าก็เป็นสกปรกโสโครกด้วยกันทั้งหมดแล้ว อันนี้ได้เกิดความตั้งมั่นขึ้นมาอย่างแน่วแน่ นี่คือพระราชาองค์นั้น เดินนั่งขี่ช้างไปกับคำนึงถึงร่างกายเรานั่นแหละ เอ๊ะ ร่างกายเราเนี่ยเป็นสิ่งสกปรกโสโครก ก็มีความเห็นแน่วแน่อย่างนี้ ใครจะว่าร่างกายเราหอมไม่มีทีนี้ ไม่มี เรานึกอย่างเดียวว่าร่างกายสกปรกโสโครกอย่างเดียว นั่น อาศัยผ้าผืนเดียวน่ะเป็นเหตุให้มองเห็นสกปรกโสโครกของกาย ถ้าไม่มีผ้าผืนนั้นแล้วก็โอกาสจะรู้ได้ยาก จากนั้นก็พระราชานั้นก็เลยล้มหายตายไป หลายภพหลายชาติ เกิดตายกับโลกอันนี้ มายุคปัจจุบันในยุค ที่พระพุทธเจ้าของเรานี้จึงมาเกิดให้นามว่าจุลบัณฑก จุลบัณฑกท่านี่ บารมีเก่าเคยสร้างแต่ก่อนเป็นพระราชานั้นนะมันยังแฝงใจมาอยู่ นะแฝงใจมาอยู่ เนี่ยบารมีเดิม ทีนี้ เมื่อจุลบัณฑกจะไปกระโดดเหวตายที่ว่ามาในตำราท่านกล่าวไว้ พระพุทธเจ้าจะมองเห็นนี่ว่าจุลบัณฑกได้สร้างบารมีมาอย่างไร ก็มองเห็นว่าจุลบัณฑกนี่สมัยก่อนๆเป็นพระราชามหากษัตริย์อันยิ่งใหญ่ มีนิสัยสร้างบารมีทางอสุภะ ทีนี้การสร้างอสุภะของจุลบัณฑกสร้างอย่างไรทีนี้ พระองค์ก็เห็นนะว่าการสร้างอสุภะของจุลบัณฑกสร้างเอามีผ้า มีผ้าเป็นสื่อ ทีนี้จำเป็นนะพระพุทธเจ้าต้องเอาผ้าประเภทเดียวกันมาเป็นสื่อ ให้ต่อกัน แต่ก่อนจุลบัณฑกสร้างบารมีด้วยผ้าเอาผ้าเป็นสื่อในการปฏิบัติแต่บัดนี้พระองค์ก็ต้องเอาผ้าเช่นเดียวกันมาเป็นสื่อกันเอาเป็นสื่อกันเอาจุลบัณฑก ให้เธอเอาผ้าผืนนี้ไปขึงไว้นะ เอาไปขึงเอาไว้ ทีนี้ก่อนจะผ้าต้องล้างมือให้สะอาดก่อน มือสะอาดดีแล้วนะเอามือเรามาจับผ้าผืนนี้คำไปลูบไปลูบมา ให้มีคำว่ารัชโชหรัตนางรัชชังหรัติว่าไปว่ามาบ่อยๆนี่คำสั่งพระพุทธเจ้า ส่วนธรรมะอย่างอื่นไม่มี แทนที่พระองค์จะอธิบายให้ฟังว่าให้เธอพิจารณาผ้าเป็นสิ่งสกปรกโสโครกไม่ได้สอนอย่างนั้นเลย พระองค์เจ้าก็หนีไป พระเจ้าบัณฑกก็มาทำตามนั้น เอาผ้าขึงไว้แล้วก็จับไปจับมาคำไปคำมาก็ไม่ได้คำบริกรรมอยู่ในใจอยู่ในใจนั่นแหละ ต่อมาผ้ามันดำ เมื่อผ้าดำขึ้นมาตอนนั้นเป็นบารมีเก่าที่สร้างออกมาในอดีตสมัยเป็นพระราชาแฝงขึ้นมา ที่ผ้ามันดำได้อย่างไร เมื่อแล้วก็ล้างสะอาดดีแล้วนี่ ล้างดีแล้วทำไมผ้าจึงดำเราก็ยังมองเห็นลงไปมือเราเนี่ยมัน เป็นสิ่งสกปรกโสโครกมีเหงื่อมีไคลต่างๆนานาออกจากมือเรามาถูกผ้าก็ได้ดำ อันนี้คือบารมีเก่าสมัยเป็นพระราชาแฝงขึ้นมา เนี่ยมองเห็นอย่างนี้ขึ้นมา เหมือนกับว่ามองเห็นผ้าเช็ดหน้าผืนนั่นแหละ ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้มันสกปรก โสโครกได้อย่างไรก็มองเห็นว่าธาตุขันธ์เราสกปรกโสโครกเนี่ยมันมาอย่างนี้ต่อเนื่องกัน นี่คือเอาสื่อเดียวกันมาให้การปฏิบัติ ก็ในสุดท้ายเนี่ยก็ เมื่อเห็นผ้าสกปรกมาพิจารณาร่างกายสกปรกแล้ว พิจารณาไปพิจารณามาในที่สุดพระจุลบัณฑกก็เป็นพระอริยเจ้าเป็นพระอรหันต์ นี่คือการปฏิบัติมันไม่ต้องสื่อเดียวกันในการปฏิบัติ นี่คือตัวสื่อสำคัญเบื้องต้นเป็นตัวสำคัญที่จะสื่อกันบารมีตัวนี้มันสำคัญตัวนี้ ถ้าเราภาวนาปฏิบัติในชาตินี้เดี๋ยวนี้ ถ้าเราทำไปสื่อที่เราทำทุกวันเนี่ยไม่ตรงกันกับอดีตแล้วก็ไม่มีทางในชาตินี้ ถึงเราจะมีบารมีพอสมควรจะเป็นพระอริยเจ้าได้ก็ตาม ถ้าทำสื่อปัจจุบันนี้กับบารมีเดิมที่เรามีอยู่ไม่ได้ก็ไม่ได้เท่านั้นแหละไม่ได้เลย นั้นการหาสื่อต้องหาด้วยปัญญาทีนี้หาด้วยปัญญา เรามีการเปรียบเทียบกัน เหมือนกับว่าเราเปรียบเทียบดูสิ่งนั้นบ้างไหม เปรียบเทียบดูซากศพดูไหมเนี่ย เราไปเห็นซากศพกับเปรียบเทียบในการซากศพเราไปเห็นผ้าสกปรกกับเปรียบเทียบในผ้าสกปรกไป คือเปรียบเทียบไปเรื่อยๆเมื่อเปรียบไปเทียบมาบ่อยๆแล้วนะอีกสักเรื่องหนึ่งสักสิ่งหนึ่งขึ้นมานั่นแหละ มันจะเป็นสื่อตรงกันกับเราในอดีตได้ ทีนี้เราก็จะมาทำนึกคำบริกรรมจะหาสื่อหรือไม่หาไม่ได้การนึกคำบริกรรมทำสมาธิไม่ใช่ว่าหาสื่อในการปฏิบัติเลยเป็นการพักใจเฉยๆการหาสื่อถึงหาด้วยปัญญา คิดขึ้นมาตรึกตรองขึ้นมาว่าเปรียบเทียบว่าสังขารร่างกายเราเหมือนสิ่งนั้นไหม สิ่งนั้นเหมือนสังขารร่างกายเราไหมไม่เที่ยงเหมือนกันไหมเป็นทุกข์เหมือนกันไหมลักษณะเนี่ยหาสื่อตัวกัน นี่คือภาคปฏิบัติ มีการเปรียบเทียบกัน เหมือนกับเราเจาะไม้ เจาะไม้เอาไว้ต้นหนึ่งแต่ไม่ทะลุ เราก็มีโอกาสที่จะ พลาดท่าเสียทีได้ตายไปเสีย หรือไปที่อื่นเสียแล้วนี่เป็นต้น เมื่อกลับมาเจาะใหม่ รอยเจาะที่เดิมนั้นมันถูกเปลือกไม้หรืออะไรมันหุ้มไปแล้ว มันหุ้มไปแล้ว เราไม่มองเห็นว่าเราเจาะที่ไหนบ้าง เรามาเจาะที่ใหม่ก็เจาะไปเรื่อยก็ไม่ถูกพื้นที่เก่าเจาะทั้งวันดีก็เจาะอีก เจาะ10 ครั้งก็เท่าเดิมไม่เจาะไม่ทะลุสักทีหนึ่ง อันนี้ก็เสียเวลาเจาะเฉยๆแต่ถ้าเราเจาะรูเก่าจริงๆปุ๊บเดียวถึงละทะลุไปเลย มันใกล้ทะลุแล้วนี่ นี่เหมือนกันการภาวนาปฏิบัติถ้าเราสื่อเดิมถ้าเราทำมาอย่างนี้แล้วเนี่ย ถ้าเรามาภาวนาปฏิบัติในขณะนี้ถ้าไม่มีสื่อเดิมเหมือนเดิมมาเป็นต่อเชื่อมกันแล้วก็ไม่มีทางกันแล้วกัน ไม่มีทางเป็นไปได้เลย เราสร้างสื่อใหม่ไปเรื่อยๆอย่างนี้ นี่คือภาคปฏิบัติต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้มากๆเรื่องนี้ การภาวนาธรรมะอะไรมันถูกทั้งหมดนั่นแหละแต่มันถูกบารมีเราไหมล่ะตัวนี้เองสำคัญ
นอกจากนี้หลวงพ่อทูลสอนเรื่องปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมว่า
เห็นภูมิธรรมพระโสดากับสกิทาคาเนี่ยเป็นลักษณะสายทางปฏิบัติเหมือนกันคือวัตถุสมบัติกับธาตุสี่ พิจารณาให้หนักพิจารณาธาตุสี่ให้หนัก แต่พระโสดาเขาเนี่ย การพิจารณาธาตุสี่เนี่ยยังไม่ถึงขั้นอสุภะ จำไหมนะ ยังไม่ถึงขั้นอสุภะ แต่อยู่ในขั้นไตรลักษณ์ ให้เข้าใจตามไตรลักษณ์รู้จริงตามไตรลักษณ์เท่านั้นแต่ไม่ถึงขั้นอสุภะ การพิจารณาธาตุสี่ลงสู่อสุภะเป็นหน้าที่ของผู้จะบรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีเขา และพระอรหันต์เขาจะพิจารณากัน แต่เราเดี๋ยวนี้ปุถุชนน่ะ เดี๋ยวนี้อยาก เอาภูมิธรรมตัวนี้มาใส่ตัวเองให้ได้มันยาก เพราะภูมิธรรมอนาคาอรหันต์มันจะมาขั้นสูง ขั้นละเอียด ถ้าปัญญาไม่พอตัวน่ะ ไม่ชัดเจนน่ะไม่มีเสียเวลาเปล่าๆ เสียเวลาในการภาวนาในชาตินี้เลย สมมติว่าชาตินี้สมัยนี้ วาสนาบารมีเราเหมาะสมสมควรที่จะเป็นพระอริยเจ้าได้ขั้นพระโสดาเนี่ย สมมติว่านะ เรามีบารมีเราพอจะบรรลุธรรมได้ขั้นพระโสดาในชาตินี้ถ้าเราปฏิบัติดีๆ แต่เราไม่ยอมรับภูมิธรรมพระโสดา จะไปฝืนขยโยกขยเยกขึ้นไปหาภูมิธรรมพระอนาคามีอรหันต์ มันเกินความพอดี เกินความจำเป็นของคนคนนั้น เหมือนคนเด็กคนนั้น ทุนเขาจะได้เรียนแค่จบป.6 เท่านั้น ทุนมีอยู่เนี่ย แต่ทำไมไปเรียนปริญญาเอกเล่า ทุนจะพอไหมล่ะ นะ ตัวนี้เองถ้าทุนไม่พอมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยเรียนก็ไม่จบป.6 ก็ไม่ได้ ใบประกาศนียบัตรไม่มีอะไรเลย ก็อย่างเนี้ยตกทั้งสองฝ่าย ถ้าเรามีเงินเท่านี้ เรียนป.6 ให้มันจบซะ มีใบประกาศออกมารับรองใบคุณบัตรแล้วออกทำงานได้เลย มีคุณสมบัติในใบประกาศนียบัตรรับรองได้นี่ ยังทำงานได้ อันนี้เหมือนกันบารมีเราแค่ภูมิธรรมพระโสดาเนี่ยเราจะไปฝืนตัวเองอยากเอาพระอรหันต์ให้ได้ในชาตินี้ นี่มันเกินความเป็นจริงมันไม่ได้เลยทีนี้ มันได้เลย